ช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบเติมถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้นะครับส่วนถ้าใครเติมไปแล้วอันนี้เรียกว่าเสียใจด้วยต้องพูดตามตรงเลยต้องเรียกว่าเสียใจด้วยนะครับแต่ช่วยเหลือไม่ได้เพราะ มันไปแล้วนะคือทำไมทำคลิปนี้ก่อนเพราะว่าผมไปเห็นในกลุ่มเนี่ยประกาศขาย ID ไม่ว่าครับแต่ประเด็นก็คือว่าพอขาย ID แล้วเธอบอกด้วยว่าเติมมาแล้ว
おい小僧、出番だ。
7,000 อยากขายให้ได้ทุนคืนปัญหาคือว่า อันนี้ผมเอารูป ID แรกผมให้ดู ID ตัวละครจะมีประมาณนี้มันมีไม่ครบนะครับและอันนี้คือ ID ที่2ของผมเองนะอันนี้คือ ID ครบ เข้าใจและเห็นภาพอะไรบางอย่างไหมครับคำว่าเติมเยอะคุณมีสิทธิ์สุ่มได้มากกว่าชาวบ้านเนี่ยประมาณสัก7รอบ70โลอ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวละครที่จำเป็นมันจะออกให้คุณนะเพราะเกมมันไม่มีการันตีหมายความว่าเติมแล้วไม่ได้อะไรเลยสิ่งที่มันจะได้จากการเติมก็คือทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถเป็น LR ได้ไวมากขึ้น อัพเลเวลได้เร็วมากขึ้น ไปได้ไวกว่าชาวบ้านได้อาวุธ ประมาณนั้นมันได้แค่นั้นนะครับแต่ถ้าหากตัวละครของคุณมีไม่ครบในการลงดัน มันก็เล่นไม่ได้อยู่ดี ยกตัวอย่าง สมมุติว่าผมมี3ตัวนี้3ตัวแรกยามิมาร์คและโลตัส ปัญหาคือถ้าผมขาดชามี่ วงเล็บฟังดีๆนะคุณคิดว่าลงด่าน15สีแดงได้ไหมครับ ถ้าคนที่เล่นมาแล้วจะตอบเลยว่าไม่ได้ครับมันยากมากๆเลยแหละเพราะว่า คือถ้าอันนี้ชามี่ไม่มีเนี่ยคุณก็ต้องไปอัพมิโมซ่าแดงไม่เอาเขียวนะเพราะเขียวมันแพ้ทางนะครับอย่างน้อยสีแดงคือมันเท่ากับ พอไอยามิอะไรนะมิโมซ่าร่างแดงเนี่ยเอาตรงๆโดนตี 1-2 ทีตายเลยนะครับแต่ชามี่โดนประมาณ3ทีมันจะเพิ่มอีก1ฮิตแล้วก็ชามี่เนี่ยเวลาที่ใส่ของแล้วเนี่ยฮิว1ทีจะหมื่นหลักหมื่นนะ ตีด้วยคือมี damage ด้วยนะครับแล้วก็ฮิวขึ้นหลักหมื่นด้วย เนี่ยมันเลยเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวละครพอไม่มีขาย ID แล้วแบบอยากได้เงินคืนถามว่าจะออกไหมล่ะ เพราะว่าตัวละครมันไม่ครบไงแม้ว่าคุณจะเป็นสมมุติเลยนะผมเอาภาพใหม่เลยนะไอแถวบนทั้งหมดเนี่ยเป็น LR อ่ะเอางี้คุณเห็นตัวสีทองไหมสีทองทุกตัว เป็น LR เวล100ทุกตัวแต่ไม่มีชามี่ คุณว่า ID มันได้ราคาไหมได้แต่ถามว่าคนจะซื้อหรือเปล่าเห็นไหมคือมันก็กลับมาที่เดิมเพราะว่าถ้าคุณเติมโดยที่คุณไม่รู้อันนั้นข้อแรกนะ1เติมโดยไม่รู้ว่าเติมเพราะอะไรกับ2เติมโดย แบบตัวละครมันไม่ครบอะแล้วหวังว่ามันจะได้ครบบอกเลยนะอย่าหวังมันอาจจะไม่ได้เลยนะครับโอเคนะก็เป็นประมาณนี้ก่อนเริ่มต้นคลิปนะงั้นเดี๋ยวผมมาเจาะ ประเด็นให้เลยแล้วกันนะว่าแพ็คไหนเติมเพื่ออะไรและ ID แบบเนี้ยควรเติมและไปทางไหนเอาแบบละเอียดส่วนทำไมที่เพิ่งทำเพราะ เรียกง่ายๆว่าศึกษาแพ็คอะศึกษาแพ็คเติมแล้วแบบโอเคตอนนี้รู้แล้วว่าต้องอะไรยังไงเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่องเลยและกันนะครับผม อันดับแรกอยากให้ดูใน ID ของตนเองก่อนว่าตอนนี้ขาดอะไรสมมุติ ถ้าขาดค่าความสัมพันธ์วงเล็บถ้าขาดค่าความสัมพันธ์นะครับโดย1ตัวละครเราจะต้องเก็บค่าความสัมพันธ์ให้ถึง10นะครับเราจะเน้นย้ำที่4ตัวนี้ก่อน Attack โล่ Debuff แล้วก็ Heal 4ตัวนะครับพอมันขาดสิ่งที่คุณจะต้องเติมคือแพ็คไหนนะครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้ากันเนาะ มาที่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รายเดือนไม่ใช่นะครับอ้าวอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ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 เจอละนี่อยู่ที่ธรรมดานะครับโดย1อันราคาอยู่380 375 บาทนะครับเติมได้3รอบโดยเราจะได้อันนี้8ชิ้น1ชิ้นถ้าจำไม่ผิดจะได้คะแนนอยู่ที่ 8,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด 8,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้พอเราได้เสร็จแล้วเราก็เอามาอัพใส่ตัวละครได้เลยผมจะยกตัวอย่างนะ แต่ขอไม่แลกได้ไหมอ่ะเสียดาย <laughs> เสียดายอ่ะสมมติว่าผมแลกไปในส่วนของ Attack มาอันหนึ่ง อันนี้แค่สมมุติเฉยๆนะผมแลกมา1อันนะครับและเราก็ไปที่ตัวละคร Attack ก็คือตัวนี้แล้วมาที่สายสัมพันธ์นะครับมาที่หน้าขวาเห็นป่ะมันจะขึ้นว่า Attack เห็นไหมเห็นไหมแต่อันเมื่อกี้ที่ผมบอกจ่าย375เนี่ยมันจะสามารถเติมเข้าได้เลยเพราะมันเป็นการเติมใส่ตัวไหนก็ได้ซึ่ง1ตัวได้อยู่ 8,500 8,600 ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ มันได้อยู่8กล่องครับโดยถ้าคุณเติมปุ๊บคุณยัดเลยครับ1ตัวอัพไปก่อนเลยบึ้ง1ตัว3แพ็คก็3ตัวงงป่ะ1แพ็ค1ตัวอะตีกันเฉลี่ยเลย1แพ็ค1ตัว3ตัวก็3แพ็คจบ ได้แล้วหมายความว่าถ้าคุณจะเติมแพ็คเมื่อกี้คือสำหรับคนที่ขาดค่าความสัมพันธ์เท่านั้น เคลียร์นะเห็นได้ป่ะคือเติมเพราะอะไรเติมแล้วได้อะไรต้องรู้นะครับไม่งั้นเติมพลาดนะ เดี๋ยวผมไปแพ็คอื่นต่อนะมาที่ธรรมดานะครับแล้วก็อันนี้ แพ็ค EXP เป็นระดับ UR ซึ่งสูงมากๆนะครับอัพอันเนี้ยถ้าคุณ ขาดเลเวลสมมุติตอนนี้ผมเวล60ผมอยาก80เพื่ออัพเป็น LR ก็อันเนี้ยแลกเลย375จบไม่ต้องพูดเยอะแค่นี้ก็อัพได้แล้วซื้อ1อันน่าจะได้2ตัวถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ซื้อ2แพ็คได้4ตัวจบไม่ต้องพูดเยอะเห็นไหม ถ้าขาด EXP ก็เติมแพ็คนี้ซึ่งมันตรงโตอยู่แล้วนะ ส่วนเงิน ผมไม่ค่อยแนะนำเอาบอกก่อนแพ็คนี้ส่วนตัวไม่แนะนำนะครับเหตุผลเพราะมันหลักๆไอ้แพ็คนี้มันจะได้ในส่วนของตั๋วมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะได้ตัวละครเพราะว่ามันไม่มีการันตีอะแต่สมมติหน่อยว่าถ้ามีแพ็คเช่นอย่างมาร์คสุ่ม2 ร้อยครั้งอะเนี้ยจะเติมเพื่อเอาการันตีก็ไม่ว่ากันแต่ถามว่าคุ้มไหม ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เห็นไหมคุ้มไม่คุ้มมันก็อีกเรื่องด้วยนะ เอาละอันดับต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกแพ็คที่เป็นฮอตพวกนี้ให้ดู คุณลองดูเห็นป่ะอันเนี้ยจ่าย 1,000 แล้วก็ได้เงินแล้วก็อันเนี้ยได้15กล่องเลย ถามว่าอันไหนคุ้มกว่าถ้าคุณลองมาเทียบกับแพ็คธรรมดาชัดเจนอันนี้อยู่แล้วเพราะเติมตัวไหนก็ได้เห็นไหมเห็นไหมแล้วแถมได้เงินและแถมถูกกว่าด้วยนะครับดังนั้นอย่ามาเติมแพ็คพวกนี้นะมันไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยก็อย่าเติมนะครับมันไม่คุ้มนะแพ็คเนื้อเรื่องใครเติมได้ เหตุผลเพราะว่ามันให้ในส่วนของอุปกรณ์ตรงนี้เยอะเห็นไหมเนี่ยได้ด้วยนะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยได้น้ำยาได้คือคุ้มถ้าถามผมนะ เติมไม่ว่า เดี๋ยวนะขอดูแพ็คอื่นอีก ค่าความสัมพันธ์ใช่ไหมเดี๋ยว แล้วก็ในส่วนของ สมาชิกพิเศษอันนี้จะเติมก็ได้นะครับเพราะว่า200เนี่ยจะได้ อันนี้เยอะนะครับ แล้วก็อันดับต่อมาเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึง ผมน่าจะตกหล่นไปอันนึงอ่ะ อันนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีเงินหน่อยนะถ้าเติมไม่งั้นมันอาจจะไม่คุ้มเนาะแล้วก็เมื่อกี้ถ้าเราเติมแล้วเนี่ยเราจะได้ไอแพ็คตรงนี้มาเนาะสามารถแลกตรงนี้ได้เพิ่มเติมอีกนะครับอันนี้แจ้งเพิ่มให้ทราบเผื่อคนไม่ทราบนะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของตรงนี้แหละ อัญเชิญ rate up กิจกรรมเนี่ยนะผมขอเช็คแป๊บนึง ปึ๊บ ไม่ใช่ หาแป๊บเลเวลอันนี้ไม่เกี่ยวพิชิตด่านนี้ได้ฟรีเก็บมาก่อน นี่เนี่ยถ้าเติมแล้วมันจะได้เพิ่ม อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าคุณเติมอยู่แล้วเนี่ยคุณจะได้ M เห็นปะ 1M เท่ากับ1บาทนะครับอันนี้คือเติม10บาทก็ได้ตามนี้นะครับมันต้องเติมแบบอย่างเงี้ยถ้าเติมสัก 2,000 อย่างเงี้ยมันก็จะได้ในส่วนของการันตีตัวละครละเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีการันตีนู่นนี่นั่นให้ด้วยนะครับเนี่ย ได้เห็นปะเนี่ยจอมเวท1ตัวอันนี้น่าจะสุ่มปะตัวอัญเชิญแบบสุ่มใช่อันนี้สุ่มฮะถ้าเอาแบบการันตีเลยก็ 5,000 เนี่ยเลือกเห็นไหมแบบเลือกนะครับอันนี้แบบเลือกนะแต่เติม 5,000 แต่ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่คุณจะได้ นั่นเองนะครับก็สรุปคลิปนี้เป็นประมาณนี้ว่าใครจะเติมอะไรก็ควรรู้ก่อนว่าเติมเพราะอะไรเติมและได้อะไรเติมเอาไปทำอะไรไม่งั้นมันไม่คุ้มผมว่าผมลืมอีกอย่างโทษทีฮะ ในส่วนของ stamina ครับ ตรงนี้มีเป็น stamina นะถ้าเติมไม่แนะนำบอกเลยเหตุผลดีที่สุดเพราะเอานี้ครับ มาทั่วไปครับแล้วก็เอา ไอเนี้ยมาแลกดีกว่า ชิ้นส่วนจอมเวทใช่ชิ้นส่วนจอมเวทนะครับแล้วก็เติบโตครับจากนั้น เอามาแลกเนี่ยผมก็แลก SR แลกเลยครับ SSR ก็แลกเลยครับ เอา3ตัวนะมาแลกมันอาจจะคุ้มกว่าแต่ส่วนตัวเอาแค่ SR ต่อวันก็ได้เพราะว่าอันนี้4อันก็300กว่าแล้วแทนที่จะไปเสียเงินเนาะก็เอาเศษที่เราไม่ได้ใช้อะมาใช้เดี๋ยวมีคนบอกอ้าวอย่างนี้ก็ต้องใช้เพชรเปิดสิผมก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเอา ตัวละครพวกเนี้ย
小僧、
เนี่ยไอตัวกากๆพวกเนี้ยไปลงนะครับในส่วนของสายสัมพันธ์ได้
出番だ。この俺様がいれば
เนาะเอาลงได้นะแต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะเวล2มั้งเนี่ย
全て解決。
เอาแค่เวล2พอคุณก็จะได้อันเนี้ยเพื่อเอาไปใช้งานต่อได้เลยนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับก็ ก่อนเติม ชั่งใจดีๆ คิดดีๆเนาะว่าจะเอาไปใช้กับอะไรเนาะ